สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูข้าวหมูแดงนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เรามาหมักหมูไว้ก่อนนะคะ แม่อ้อยทำหมูสองกิโลนะคะ วันนี้ใช้ เนื้อตรงสะโพกนะคะทำนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวผงหมักค่ะ ผงหมักสำเร็จนะคะ แต่ว่าแม่อ้อยจะมาปรุงเพิ่มนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาล เพิ่มไปสองช้อนนะคะ รสชาติจะได้เข้มข้นนะคะ เพิ่มผงปรุงรสไปครึ่งช้อนชานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แม่อ้อยจะไม่ใส่น้ำนะคะแม่อ้อยจะนำหมูลงไปหมักเลย เดี๋ยวน้ำหมูเขาออกค่ะ นี่นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเลย เดี๋ยวแม่อ้อยขอหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยนำไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ
หมูแดงที่เราหมักข้ามคืนกันไว้นะคะ ทีนี้เรานำไปอบกันเลยนะคะ หมูแดงที่เราหมักกันข้ามคืนนะคะ เราก็ใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ อบนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีโดยประมาณนะคะ แล้วส่วนตัวน้ำนะคะ เราก็จะนำไปทำตัวน้ำราดนะคะ
หลังจากที่เราทำหมูแดงเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาทำตัวน้ำราดกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของน้ำราดกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเทียมสับนะคะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้เจ็ดกลีบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำที่เราใช้หมักหมูแดงนะคะ ผงพะโล้ ผงพะโล้นี่หนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดสองช้อนชานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงาคั่วนะคะ งาขาวค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ทีนี้เราก็นำผงพะโล้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ ตามด้วยน้ำที่เราใช้หมักหมูแดงนะคะ ทีนี้หม้อเดือดได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ตัวแป้งข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเนื้อเขาเนียนแล้วนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ แป้งสุกแล้ว ทีนี้เรามาใส่ตัวนี้เลยค่ะ งาคั่วนะคะ งานี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เรียบร้อยแค่นี้เอง น้ำราดหมูแดงของเรานะคะ ทำกินกันง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับหมูแดงนะคะ พร้อมน้ำราด แล้วก็ตัวน้ำจิ้มนะคะ ตัวน้ำจิ้มนี้ก็คือผสมก็จะมี พริกนี่ตามชอบใจนะคะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือปลายช้อน แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานหนึ่งช้อนชานะคะ หรือถ้าใครชอบรสไหนก็ปรุงได้ตามชอบใจนะคะ ก็เรียบร้อยทุกอย่างแล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ